คลิปรีวิวนี้สนับสนุนโดย Zenmarket Zenmarket เว็บไซต์สั่งซื้อและประมูลสินค้าของเล่นกันพลาจากประเทศญี่ปุ่นที่สะดวกไว้ใจได้และให้บริการแบบมืออาชีพ สามารถสั่งสินค้าได้จากเว็บไซต์ชื่อดังในประเทศญี่ปุ่น เช่น Yahoo Auction Amazon เจ พี และ Rakuten ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้งานเว็บ Zenmarket ในการประมูลกันพลามาแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมได้กันพลาหายากแบบสุดๆ ในราคาที่ถูกมากมาครอบครองหลายตัวเลยครับสิ่งที่ผมประทับใจก็คือทาง Zenmarket แพ็คสินค้าส่งจากญี่ปุ่นมาถึงไทยได้ดีมาก ไม่มีสินค้าเสียหายเลยแม้แต่นิดเดียวและจัดส่งเร็วมากครับ ในเดือนกันยายนนี้ทางเว็บ Zenmarket ก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งจากญี่ปุ่นมาไทย โดยจะเริ่มใช้โค้ดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า นี้เท่านั้น ใครที่เจอสินค้าที่อยากได้อยู่แล้ว ผมแนะนำให้กดใส่ตะกร้าและกดสั่งซื้อหรือประมูลไว้ก่อนเลย ซึ่งเราสามารถเก็บสินค้าไว้ในโกดังของ Zenmarket ได้นานถึง สี่สิบห้า วัน จากนั้นพอถึงช่วงปลายเดือนค่อยกดจัดส่งและใช้โค้ดลดค่าส่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทันทีครับ อย่าลืมนะครับ กดประมูลหรือสั่งสินค้าไว้ก่อน แล้วใช้โค้ดลดค่าส่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ที่เว็บไซต์ Zenmarket ครับ และนี่ก็คือแผง runner ทั้งหมดนะครับของ Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame Kai ตัวนี้นะครับ แผง runner ของกันพลาตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีจำนวนที่เยอะเออเยอะกว่าทั่วๆไปนะครับ คือมีแผง runner ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แผงนะครับ เอ่อโทนสีของ runner ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าก็ตามชื่อมันนะครับ Red Frame นะครับ แผง runner ก็จะเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีสีขาวนะครับ เป็นพวก body สีเทาเข้มๆตรงนี้ก็คือพวกโครงในนะครับ มีเอ่อเป็นดาบนะครับ ดาบนี้ก็จะชุบโครเมียมสีเงินมาเลยนะครับ ก็แวววาวสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีแผงที่เป็นเหมือน สีทองอยู่หนึ่งแผงนะครับ เป็นตัวเหมือนที่ต่อเข้ากับตัวดาบนะครับ แต่ว่าในความเห็นของผมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เงาสะท้อนแสงอะไรมากนักนะครับ พอดูเป็นทองได้อยู่ แต่ถ้าอยากให้ทองกว่านี้ควรจะไปทำสีเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นตัว Effect Part นะครับ สีเหลืองใสๆ ความพิเศษก็คือกันพลาตัวนี้จะมีตัว Mini Action Base มาด้วยนะครับ เอาไว้วางอาวุธ เอาไว้ต่อกับด้านหลังกันพลาให้มันสามารถยืนอยู่ได้หรือว่าอยู่ในท่า action ได้นะครับ ก็มีแผงนี้มาให้หนึ่งแผงนะครับ มีน็อตมาให้ด้วยเซตหนึ่งนะครับ รวมไปถึงส่วนของ decal นะครับ ก็มี decal มาให้ สาม แบบด้วยกัน ถ้าดูจากในคลิปเนี่ย ก็คือจะมีเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ที่สะท้อนแสงตรงนี้ ตัวที่เป็นเหมือนขุ่นๆนะครับ ตรงกลางอันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์แบบขูด และสุดท้ายแผ่นข้างล่างที่เป็นสีเขียวๆนี่คือสติกเกอร์แบบใสนะครับ ก็มีสติกเกอร์ สาม แบบด้วยกัน กันพลาตัวนี้จุดที่แตกต่างจากกันพลาทั่วๆไปก็คืออันนี้มันจะเป็นแผง พี ซี แต่ว่า พี ซี ของ Red Frame มันก็จะเป็นสีแดงมาด้วยเนาะ ปกติมันจะเป็นสีเทาๆ หรือไม่ก็สีดำเข้มๆไป อ่ะ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด แผง เยอะพอสมควร เดี๋ยวลองมาต่อกันดูนะครับว่าต่อเสร็จเนี่ยจะใช้เวลาในการต่อมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame Kai ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับก็คือ Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame Kai นะครับซึ่งเป็นกันพลาที่ผลิตออกมาครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ปรากฏอยู่ในนวนิยายหนังสือการ์ตูนและนิยายภาพที่มีชื่อเรื่องว่า Mobile Suit Gundam Seed versus Astray นั่นเอง สำหรับในแง่ของการต่อนะครับกันพลาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันพลา Master Grade ที่ต่อไม่ยากเลย แต่ด้วยที่จำนวนแผงของมันที่มีมากถึง ยี่สิบเจ็ด แผงเนี่ยก็อาจจะทำให้เวลาในการต่อเนี่ยนานขึ้นเล็กน้อย โดยผมใช้เวลาในการต่อไปทั้งหมด ตั้งแต่ตัวกันพลา ตัว Backpack ที่เป็น Tactical Arm แล้วก็ตัว Action Base เนี่ยรวมแล้ว หก ชั่วโมงครึ่งนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูขั้นตอนการต่อตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่คลิปไลฟ์สดกันดองกันดั้มตอนกันดั้ม ASTRAY Red Frame Kai นะครับผมได้ทำการต่อให้ชมกันไปแล้วนะครับในคลิปนั้นและถ้าท่านกำลังมองหา Master Grade ตัวนี้ในราคาที่คุ้มสุดๆอยู่นะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ผมหาร้านค้าที่ขายราคาดีๆมาให้กับท่านแล้วครับ สำหรับจุดเด่นของ Gundam ASTRAY Red Frame ก็คือโครงในหรือเฟรมที่มีสีแดงฉูดฉาดโดดเด่นสะดุดตา รวมไปถึงการออกแบบรูปลักษณ์ของกันดั้มที่ให้อารมณ์ราวกับชุดเกราะซามูไรที่น่าเกรงขาม แถมยังมีอาวุธเป็นดาบคาตานะสองเล่มแนบไว้ที่เอวทำให้กันดั้ม ASTRAY Red Frame มีเอกลักษณ์ในมุมมองของผมเหมือนกับพวกนักเลงหรืออันธพาลวัยรุ่นในยุคเอโดะยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ดูเหมาะสมกับบุคลิกของคนขับหุ่นยนต์หรือนายโลกิลที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องดีนะครับ ดูมันซ่าๆสไตล์นักเลงแบบนั้นเลย ในแง่ของกันพลา Master Grade ตัวนี้ถือว่ามีรายละเอียดที่สวยงามตัวโครงในเป็นพลาสติกสีแดงฉูดฉาดแทบทั้งตัว แม้กระทั่งแผงยาง พี ซี ก็ยังเป็นสีแดง สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายเล็กน้อยก็คือการแยกเฉดสีแดงที่มีเพียงแค่เฉดสีเดียวเท่านั้น หากข้อต่อและชิ้นส่วนบางจุดมีการปรับเฉดสีแดงให้เข้มขึ้นหรืออ่อนลงกว่านี้อีกสัก หนึ่งถึงสอง ระดับ ก็จะทำให้ตัวกันพลามีมิติและรายละเอียดที่ดูซับซ้อนน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตาม หากมองในภาพรวมของกันพลา Master Grade ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเกินมาตรฐานของกันพลา Master Grade อีกหลายตัวเลยล่ะครับ แม้ว่าตัวกันพลาจะผลิตออกมานานแล้วก็ตาม ถ้าได้เอามาวางคู่กับกันพลาในยุคปัจจุบันก็บอกได้เลยว่า Red Frame ก็ยังโคตรเท่กลบรัศมีกันพลาหน้าใหม่ได้หลายตัวเลยล่ะครับ ตัว backpack ที่ชื่อว่า Tactical Arm นั้น นับว่าเป็นจุดเด่นหรือจุดขายของกันพลากล่องนี้ครับ และการมี Tactical Arm ก็ทำให้การซื้อกันพลา Master Grade กล่องนี้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะทางบันไดเองก็มีการแยกขายเฉพาะตัวหุ่น Master Grade ASTRAY Red Frame ในแบบ Premium Bandai หรือ P Bandai ที่ไม่มีแม้แต่ backpack ในราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งถ้าให้ผมเลือก ผมว่าเราซื้อ Master Grade Astray Red Frame Kai ไปเลยดีกว่า เพิ่มเงินอีกแค่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ไม่เกินนี้ แต่ได้ Tactical Arm มาด้วย ตัวกันพลาตอนต่อเสร็จก็มีฟอร์มที่ดูเต็มใหญ่อลังการคุ้มค่ากว่าเยอะครับ ถ้าถามผมว่ามุมไหนของ Master Grade Astray Red Frame ที่ดูดีที่สุด ผมก็ต้องบอกว่ามันคือด้านหลังครับ ถ้าเราดูภาพด้านหลังของ Master Grade กันพลาตัวนี้ ก็จะเห็นดีไซน์และรายละเอียดที่สลับซับซ้อน มีมิติและเอกลักษณ์การออกแบบ ที่ทำให้เรานึกถึงมัดกล้ามเนื้อของมนุษย์ ที่มีสีแดงและมีกระดูกหรือเส้นเอ็นเป็นส่วนสีขาว มันให้ความรู้สึกที่น่าหลงไหล แปลกประหลาด การออกแบบในสไตล์นี้คือจุดเด่นที่ทำให้เหล่าวัยรุ่นผู้ชายเป็นจำนวนมาก ต้องหลงไหลในความเท่ของหุ่นในตระกูล Astray เลยล่ะครับ ยอมรับเลยว่าเห็นครั้งแรกก็หลงรักเลยสำหรับเจ้าหุ่นโครงแดงตัวนี้ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ชอบกันดั้ม Astray Red Frame ในจุดไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในส่วนของอาวุธและอุปกรณ์ที่มีมาในกล่องของ Master Grade Gundam Astray Red Frame Kai ตัวเนี้ยก็คือชิ้นนี้นะครับ Tactical Arm นะครับ ซึ่งตัว Tactical Arm เนี่ยกิมมิคของมันก็คือสามารถ transform ได้หลากหลายรูปแบบอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนเนี้ย อันนี้เรียกว่า Sword Form นะครับ รูปลักษณ์ของมันก็จะเหมือนดาบใหญ่ ดาบยักษ์ ชิ้นต่อมาก็คือดาบซามูไรสองเล่มนี้นะครับ ชื่อของมันก็คือ Gerbera Strain นะครับ แล้วก็ Tiger Pierce นะครับ ตัวเล่มดาบเนี่ยก็ได้ทำการชุบโครเมียมนะครับ สีเงินมาอย่างสวยงามเลยแวววับเลยทีเดียว สำหรับฝักดาบเนี่ยก็ได้มีการแกะสลักลวดลายมา ถ้าเราทำการตัดเส้นสีดำลงไปนะครับ ก็จะเห็นลวดลายที่มันชัดเจนสวยงามยิ่งขึ้น ตัวหัวของดาบตัวโกร่งอะไรพวกนี้ก็เป็นพลาสติกที่พยายามทำให้มันดูเหมือนสีทองนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ทองอะไรมากมายนัก วิธีการติดเข้าไปกับตัวกันพลาเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหมือนตัวรองดาบนะครับ ติดเข้าไปกับตัวฝักดาบแล้วเราก็ใช้มันติดไปที่ส่วนของต้นขาของกันพลา Red Frame ตัวนี้นะครับสำหรับในด้านของ Pilot เนี่ยกล่องเนี้ยก็มี Pilot มาให้ด้วยนะครับ ก็ตัว Pilot ก็เล็กๆนะครับ มีทั้งท่านั่งและท่ายืนนะครับ โดยท่านั่งเนี่ยเราจะใส่เข้าไปอยู่ใน cockpit ตรงด้านหน้าอกของกันพลานะครับ แล้วก็มีเป็น effect part สีเหลืองนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือน beam ที่ยิงออกมาจากตัว Tactical Arm ในรูปแบบของ เอ่อ Arrow Form นะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆนะครับ ก็คือตัว Action Base นะครับ สีแดงๆที่เอาไว้ตั้งกันพลาแล้วก็ตั้งตัว Tactical Arm นะครับ ไม่ให้ล้ม เดี๋ยวเรามาดูตัว Tactical Arm ในฟอร์มต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมัน transform ให้ดู แล้วก็จะให้ทุกคนได้เห็นว่าวิธีการที่จะเล่นตัว Tactical Arm ตัวเนี้ยเข้ากับตัว กันดั้ม Astray ตัวเนี้ยนะครับมันมีวิธีการเล่นการจัดท่าจัดทางอะไรยังไงนะครับแบบคร่าวๆอ่ะก็อันนี้ก็คือจะเป็น sword form นะครับ sword form ก็หลักๆก็คือเราจะให้ตัวกันพลาเนี่ยถือตรงนี้ตรงนี้มันจะมีร่องเสียบเข้ากับมือนะครับกับเดือยที่มือของตัวกันพลาอยู่จับตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะจับสองมือตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มันก็จะมีรูให้เสียบอยู่สามรูนะครับก็จับได้ตามสะดวกก็อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพตอนนี้เลยการถือดาบเนี่ยหลักๆเลยมันก็จะถือแบบนี้หรือจะหมุนแบบนี้ก็ได้คือตรงนี้มันหมุนได้แบบนี้ก็จะดูคล้ายๆกับปืนนะครับคือมันสามารถดึงตรงนี้ออกมานะครับก็จะกลายเป็น beam torch นะครับให้ตัวกันพลาถือได้อีกแบบนี้นะครับเอาแบบปืนทั่วๆไปเป็นปืนสั้น ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมันเป็น Arrow Form นะครับหรือว่าฟอร์มของอาวุธธนูนั่นเองนะครับวิธีเปลี่ยนก็ นะ รูปแบบมันก็จะคล้ายๆกับธนูแล้วนะครับ จับตรงนี้เอียงลงมา อ่า นะครับอ่ะก็เรียบร้อยนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนเป็นฟอร์มของตัว Arrow Form นะครับของตัว Tactical Arm ตัวนี้นะครับวิธีเปลี่ยนจริงๆแรกๆอาจจะงงแหละเปลี่ยนบ่อยๆเดี๋ยวก็จะ เอ่อเข้าใจขึ้นนะครับก็จัดท่าตามกันตามสะดวกแต่ว่ามันอาจจะต้องไปติดกับตัวเอ่อ Action Base นะครับคือมันต้องใช้ไอ้ตัวนี้มาวางติดนะครับตัว Action Base ตัวนี้ตรงนี้มันหมุนได้ หมุน ติดเข้าไปกับรูตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ละมันก็จะสามารถ ตั้งนะครับตั้งแบบแบบนี้ได้นะครับตั้งให้ตัวกันพลาจับได้นะครับแล้วก็เราสามารถเอาตัว เอ่อ Effect Part เนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ละ นะครับ เสียบเข้าไป Arrow Form นะครับก็ถือว่าเป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่สามารถ จับตัวกันพลามาเล่นแล้วก็ตั้งโชว์ได้เลยนะครับเท่ๆดีนะครับสำหรับฟอร์มนี้ ต่อมาก็คือจาก Arrow Form เนี่ยเราสามารถปรับให้เป็น Flight Form ได้ด้วยนะครับซึ่งวิธีปรับก็คือง่ายมากก็คือจับไอตัวตรงนี้มันจะเป็นเหมือนไอพ่นนะครับดัดขึ้นมาข้างบนนะครับมุมก็เอาแล้วแต่สะดวกนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ ดันตรงนี้ขึ้นมามันจะเป็นเหมือนปีกนะครับดันขึ้นมา เออกะให้พอมันกลางสวยๆนะครับเท่านี้ถ้ามองจากด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ตรงเนี้ยมันจะมีเดือยอยู่ซึ่งเดือยเนี้ยมันสามารถหมุนได้เดิมเนี่ยถ้าติด Tactical Arm เข้าไปด้านหลังมันจะต้องอยู่ในมุมแบบนี้แต่พอจะเปลี่ยนเป็น Flight Form เนี่ยเราต้องบิดมันขึ้น แบบนี้นะครับแล้วก็เราจะเอามาเสียบที่รูตรงนี้นะครับรูตรงนี้ก็เสียบเข้าไปเลยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ฟอร์มมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ปัญหาก็คือมันจะเอาไม่อยู่คือมันมันมันจะห้อยลงมาเพราะว่าตัวไอ้ที่ติดด้านหลังเนี่ยของตัว Master Grade ตัวเนี้ย มันหลวมแล้วก็มันเอ่อยึดตัว Tactical Arm ที่หนักๆไว้ไม่ค่อยอยู่นะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเสียบเข้ากับตัว Action Base ตัวนี้นะครับ แปลกๆนิดนึงคือมันติดอยู่แค่นิดเดียวอะติดอยู่แค่เนี้ย เออ <laughs> ติดอยู่แค่นิดเดียวมันจะไม่เหมือนพวกปีกหรือ backpack ของพวกกันพลาที่มันมีปีกแบบ ในตัวของมันอยู่แล้วไอ้นั่นก็จะติดแบบเต็มๆไอ้นี่ติดอยู่แค่เดือยแค่นี้ผมเลยรู้สึกว่าเอาจริงมันเป็นดีไซน์ที่ ดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่คือมัน การเชื่อมต่อมันดูน้อยไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวจากตัว Flight Form เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบของ Backpack แล้วนะครับก็คือจะเป็น Backpack ในรูปแบบของ Tactical Arm นะครับ V Form นะครับอ่ะวิธีเปลี่ยนก็อันดับแรกเราก็เก็บปีกเข้าไปก่อนอ่ะเก็บปีก นะครับตรงนี้เราสามารถดึงออกมาได้ step หนึ่งแล้วก็ งอลงไปแบบนี้นะครับตัวนี้เราบิดขึ้นมา บิดขึ้นมาตรงนี้อ่ะ จากเดิมตัวนี้เราสามารถหักให้มัน งอขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ ปึ๊บอ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Gundam Astray Red Frame Kai นะครับที่มี Tactical Arm ด้านหลังแบบ V Form นั่นเองนะครับก็เท่ดีนะครับตัวนี้ก็จะดูยื่นๆนะมันก็จะเสียบยื่นๆออกมาแบบนี้เออเหมือนมีปืนเสียบหลังอยู่นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปแบบฟอร์มประมาณนี้นะครับวิธีการแปลงร่างจาก Flight Form มาเป็นเอ่อ Tactical Arm V Form นะครับก็ไม่ยากเลยจริงๆตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบองศาอะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ Tactical Arm V Form ครับ ต่อไปจาก Tactical Arm V Form นะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็น Tactical Arm Delta Form นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับเริ่มจากการบิด สองอันนี้นะครับบิดขึ้นไปปึ๊บ ไปประกบดึงออกมานะครับ ไปประกบข้างบนแบบนี้ หมุน อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame Delta Form ซึ่งเป็นฟอร์มที่อยู่บน หน้าปกนั่นเองนะครับ คือฟอร์มนี้ก็น่าจะเป็นฟอร์มที่ดูน่าเกรงขามมันเหมือนแบบมีกรงเล็บเหมือนก้ามปูใหญ่ๆนะครับ ติดอยู่ทางด้านหลังของตัวหุ่นยนต์นะครับอ่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันเหมือนมีปืนอะไรเนี่ยเสียบอยู่ทางด้านหลัง ตรงนี้เราจะกางมันขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบ องศาของตัว Tactical Arm ที่เป็นเหมือนกรงเล็บเหมือนก้ามปูเนี่ยเราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเช่นเดียวกัน โอเค ก็สรุปนะครับสำหรับกันพลา Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame Kai ตัวเนี้ยก็เป็นกันพลาหนึ่งตัวนะครับที่ในมุมมองผมอะถือว่าเป็น Master Grade ที่ดูดีมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ในด้านของอุปกรณ์อาวุธอะไรพวกนี้ตัว Tactical Arm นะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีกิมมิคสามารถ transform ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ คือเล่นได้สนุกเลยทีเดียว ในด้านของรายละเอียดของตัวกันพลาเนี่ยก็มีเยอะนะครับ มีเยอะ อันนี้ผมยังไม่ได้แปะสติกเกอร์เข้าไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้าแปะสติกเกอร์เข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้ตัวกันพลาเนี่ย มีลวดลายมีรายละเอียดที่สวยงามเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกนะครับ ในด้านของข้อต่อและจุดขยับเนี่ย ก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับ บางจุดเนี่ยชิ้นส่วนก็อาจจะหลุดง่ายไปนิดนึง อย่างเช่นช่วง skirt ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างเลยนะครับ แล้วก็ตรง backpack ก็หลุดง่ายไปหน่อย หลวมที่หลวมที่สุดคือช่วงเขาแดงๆตรงตรงหัวตรงเนี้ยนะครับ ใครจะเล่นก็แนะนำให้ติดกาวไปก็ดีนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกันพลาที่ผมคิดว่าเออคือถือว่าเป็นกันพลาที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะ แนะนำให้ซื้อเลย ความน่าซื้อน่าสะสมเนี่ย ผมให้ไปห้าดาวเต็มเลย พอๆกับความคุ้มค่า กับราคา หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ได้มาเนี่ย กันพลาตัวนี้แม้จะออกมามากกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังดูดีและก็ดูเท่นะครับ สมราคากับความที่เป็น Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame จริงๆ ผมคิดว่าใครที่ชอบกันพลาสไตล์เท่ๆ มีกิมมิคที่น่าสนใจ มีรูปแบบการดีไซน์ที่หวือหวาโดดเด่นไม่ซ้ำแบบใคร ผมว่าคุณจะต้องถูกใจเจ้า Master Grade Gundam ASTRAY Red Frame Kai อย่างแน่นอน แนะนำครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนนะครับ Channel Aruntiwa นะครับ แล้วก็เข้ามาชมรีวิวกันพลาของผมอยู่เรื่อยๆ ก็หวังว่าจะมีโอกาสต่อกันพลาตัวเด็ดๆให้ทุกคนได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เข้ามาชม รวมถึงทุกคนที่เข้ามาชมในรายการกันดองกันดั้มด้วย แล้วพบกันใหม่ในรีวิวกันพลาตัวต่อไป สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย